สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งนะครับ ก็ วันนี้มา กับทีมงานนะครับ เพราะว่าตีผึ้ง วันนี้ต้องใช้ทีมงานนะครับ เพราะว่าถ้ามาคนเดียวก็จะลำบากเรื่องการถ่ายส่งของนะครับ ก็ ตอนนี้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ ไว้โคนต้นเรียบร้อยก็เตรียมตอกถอยขึ้นนะครับ ก็รังนี้ความสูงอยู่ประมาณ 19 ถึง 20 เมตรนะครับ ก็ ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ไปลุ้นน้ำหวานพร้อมๆกันนะครับ ก็ วันนี้มากา เซวอนะครับ ก็มาเป็นคนคอย ถ่ายของ ครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำหวานพร้อมกันข้างบนนะครับ ก็อนุญาตตอกถอยก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ก็ มาถึง หลังวันที่เรียบร้อยนะครับ ก็ คอนค่อนข้างใหญ่นะครับไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมพอสังเขปนะครับ นะครับนู่นหลังที่2นะครับ หลังที่3แล้วก็หลังที่4หลังที่5ยังบังคอนนี้อยู่นะครับ5 6ยังบังคอนนี้อยู่ยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่ายังต้อง ไต่ต้นนี้ขึ้นไปอีก พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ ขึ้นมาถึงปางแรกแล้วนะครับ ก็ รอให้ทีมงานส่งของ ขึ้นมาครับ ลูกเดียวลูกเดียว ครับเดี๋ยวขอ สาวป่องขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ตีไปได้หนึ่งหลังนะครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งทุกท่านนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ผมในชื่อว่าล่าประสบการณ์ by นายเบียร์นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมานะครับ ก็ ตอนนี้ก็อุปกรณ์ รออุปกรณ์กันอยู่นะครับ เพราะว่า รออุปกรณ์กันสักพักนะครับ เพราะว่า คนที่มาด้วยก็ไม่เคยมานะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยรู้นะครับเดี๋ยว ไปลุ้นหลังต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีเหลือรังเดียวนะครับ ที่ผมไม่ไปเอานะครับ เพราะว่าอยู่ปลายมากๆนะครับ ก็ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ก็เลยไม่เอานะครับ ก็ วันนี้ ตีไป ทั้งหมด 5 หลังนะครับ ก็ ถือว่า มาครั้งนี้ก็ไม่ถือว่าเสียเที่ยวนะครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งนะครับ ก็โดนไปหลายทีนะครับ โดนตำหน้าตำคิ้วตำ ขางนี่ครับ ก็ ธรรมดาครับเล่นกับผึ้งผึ้งก็ต่อยนะครับ ก็ ครับก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศพอสังเขปนะครับ เพราะว่าการตีผึ้งหลายๆหลังแบบนี้มันก็ ผมใช้โทรศัพท์นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะถ่ายแล้วก็ ทำเลแล้วก็การที่จะถ่ายทำมันลำบากนะครับ ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนะครับ มันก็ ผมก็จะไม่เสี่ยงนะครับ ก็วันนี้เอาทอยมา50 ฝาลูก ตอกหมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลยสักลูกเดียวนะครับ ก็ ความสูง ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องตอกตามกิ่งมา ทุกขั้นนะครับ ก็ ครับแล้วก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ผมในชื่อว่าล่าประสบการณ์ by ในเบียร์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ที่กันกดติดตามเป็นกำลังใจครับเดี๋ยวขอลงในพื้นที่ที่ปลอดภัยก็แล้วกันนะครับ